วันนี้เราจะมาอบมันนะคะ เป็นมันหวานญี่ปุ่นสายพันธุ์เบนิฮารุนะคะ จะมีวิธีการอบไว้ข้างๆถุงนะคะ มันนี่ก็หาซื้อได้ในโลตัสแมคโครค่ะ สองหัวนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะ บางทีถ้าเจอลดราคาก็จะประมาณห้าสิบกว่าบาท ก็ล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ฟอยล์นะคะ ฟอยล์สำหรับห่ออาหารค่ะ นำมันไปห่อฟอยล์นะคะ แล้วก็ใช้วันนี้ใช้เตาอบลมร้อนนะคะ ใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันก็ใช้ได้นะคะ ใช้เวลาอบรอบแรก สามสิบ นาทีนะคะ ไม่ครบเวลา สามสิบ นาทีก็กลับด้านค่ะ กลับด้านแล้วก็อบต่ออีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ สุกแล้ว ครบเวลา ก็จับดูก็จะนิ่มๆนะคะ ระวังร้อนด้วย อ่า เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันนะคะ ว้าว สีเหลืองทอง หวานมากเลยนะคะ ไม่ ไม่เป็นเส้นเหมือนมันทั่วไป